สวัสดีจ้ามื้อนี้มายามกบคือเก่าจ้ายายนางพามาเบิ่งกบจ้ามาอัปเดตกบจ้า ไปเบิ่งนำกันจ้า ไป ไปใหญ่นี่มาก่อนแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งนำเนี่ย เอา ตัวใหญ่บ่
หลังนี่ถึงตัวหนึ่ง
โอ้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 น่ะพี่น้อง เนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
กบใหม่
กบใหม่ก็เอากบใหม่นี่แหละโอ้ฝนมันตกซ้ำ
ฝนตกแต่ฝนตกสิถืออยู่คักคือบ่จัก ฝนตกเมื่อคืนนะ
ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเมื่อคืนฝนตก ไปย่างก่อน แต่ว่าท่านเราจะเถื่อเราได้เปิดก่อนประจำ <laughs> ไป หมองไหนไกลแน่ก็บ่ไปนำเราเลยพี่น้อง ถ่ายไปถ่ายอยู่ห้องมื้อไหนเบิ่งอีก ย่างเข้าไปในป่า แล้วย่างเข้าในป่าหมองข้าวเหนียวพี่น้อง ย่างมาท่านเราเก็บขา เอาจับไปเนี่ย จับข่อยละพี่น้องพุ่น เห็นบ่ตัวนี้น้อยนี่ นี่ โอ้ยมันหนำหมอกลงดิ เดี๋ยวมาเอาตีนเกียร์ออกให้แน่นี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 ่ นั่นนั่นนั่นดื่มลงไปนั่นเหยียบนั่นนั่นไฟจูดนั่นเด้นั่น
อ๋อ
ได้กบมาอีกแล้วพี่น้อง ไปบ่ไปน้ำเราเขาในป่าเร็วเร็วเร็วไม่ขีดใส่ พี่น้องโอ้ยจังสีหลายอยู่ให้หน้าภูเก็ตนั่น ตายบัดนี้ มันกระลืบกระดืบลงไป เอ้ยกบก็ได้ปูก็ได้พี่น้องอู้
ปูสองกบ
ฝนตกกัน อันฝนบ่ตกสิได้หลายอยู่ โอ้มันฝ่าวคักมันหยาด โอ้
มันเลยมีเสียงแทรกๆแบบ
หยานหยาน เสียวคือกันนั่นล่ะ
หนังกันตัว
ก็งามคือกันนั่นนะพุ่น อันนี้ของเพิ่นดอกต้นมันถอกก่อน เขาลำก่อน ของเขาก็งามคือกันเนาะพี่เนาะ ของเขา ฟังทั้งสิ สีงามคือกันตัวยางมาท่านแล้วหรอกพี่น้องถากกระจับมึงหัน มาลักก่อนไปยีดอนมาให้เราเบิ่งก่อนพี่น้อง พาพี่น้องคอยเบิ่งก่อนแน่อุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องอุ้ยเตียนเอาละเอาแม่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  มันสิออกทั้งปีเด้ อุ้ยพี่น้องเบิ่งล่ะ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
คือสิมีอยู่มั้ง มีอยู่บ่วะ
อิหยัง
ตั้งให้
จะใส่บ่
เออ
บ่ได้ใส่หน้าหมู่บ้าน
นี่อยู่ข้างนี่
โอ้ยถากกระจับพี่น้องเสียว ย่างยากไปต่อ
นี่เราก็บ่มี
โตก็บ่ได้ให้เบิ่ง <laughs> บ่ได้เขาน้ำเล่าถากกระจับพอถากพี่น้องเอ้ย เสียวดิ ก้มก็บ่ลงว่าสิให้เบิ่งถากจักเห็นบ่เห็น ตัวน้อยๆ น้ำมันไหลตัวนี้ปลามา
ว่าฝนตกอย่างเนี้ย
บ่กล้าหัวยางน้ำเราเลย
ว่าจะ
มีบ่
บ่ อยู่ทางน้ำเนาะ
นี่ข่อยบอกว่าจะใส่ทางน้ำเนาะ นั่นพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวนี้น้ำก็ไหล
มันยังอีกหลังอยู่
ย่างมาตั้งปีมันสื่นเด้ ยามมื้อเช้าน้ำหมอกลงมันออกได้ถากก็ได้ ไปย่างต่อ ไม่ย่องเข้าไปน้ำเหล้าพี่น้องแล้วเขาในป่ามันป่ายังปลาเขานี่แหละมันหก ย่านถาก เลยถาเราอยู่นอก ขนาดอยู่นอกก็ยังมีเลยพี่น้องมันฝ่าวกระดึบกระดึบกระดึบมาเลย หายก็ปีงเลย ปลาบ่มีบ่เบิ่ง
<laughs> กบ
บ่เบิ่งเสือไอ้กบมันมุดน้ำฝนตกขากหลายเอาขึ้นโอ้ยสากกระจับพออีกละ
ได้
สองตัวละไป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  ถือพี่น้อง นี่บ่
คือเสย
อุ้ย ถือเสยพี่น้อง
เออถึกนี่น้ำพร้อม
ถือแต่บ่มันถืออยู่คืน บ่มุดบ่มุดน้ำมาหรอกมันถือแต่คืนพี่น้อง
นั่น
เมื่อแล้วล่ะพี่น้อง เสียวถาก อย่าไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้ยถากกระจับสองตัวเลย เทแล้วก่อนพี่น้องให้เบิ่ง ให้เราเทก่อนทั้งหอบทั้งเทอยู่ ทิมลงคุณคันหักแล้ว พี่ไปถ่ายเนี่ยหัน ตาเบิ่งน้ำกันเลยจ้าเอาออกก่อนเลยจ้าเลย
เขาก็ป่าตัว
สองสามตัวแล้วพี่น้อง
บ่ถือหลังละสามก็สองก็สี่คือ
ใครก็บ่ ไปใส่แล้วเนาะ ก็ได้กิน อันบ่หาก็บ่ได้กิน ได้อยู่บ่กบเอฟกบเอฟ นี่พี่น้อง นี่ละแนวไรพี่น้อง8 ตัว อ่ะ ฝนมันตกก่อนไม่ได้แค่นี้ นี่นะพี่น้องบ่ได้กิน <laughs> มาหอดแล้วพี่น้อง ไปต้มนี่ละ <laughs> บ่ได้กินเนาะพี่น้อง บ่ได้ออมเดี๋ยวจะไปหาหมกบวบมาพักมาออมก่อนบัดนี้ นี่ล่ะเลย7-8 ตัว เห็นบ่ล่ะ
คือคนนี้มาแล้ว
ให้เบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอีกก่อน เห็นบ่พี่น้อง เป็นหยะหยะอยู่ <laughs> แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อยายนางจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง อายุดีมีแหงเด้อสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง ให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน อายุมั่นยืนมั่นยืน สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า